เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เราพูด เพื่อให้เรามีความรู้สึกกลับมารู้ที่ร่างกาย นี่วิธีแก้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สำหรับคุณพ่อเนี่ยก็คือไฟบุหรี่จี้ฝ่ามือตัวเอง
พอดีมีลูกศิษย์ท่านอาจารย์เป็นพระค่ะโทรมา ติดสภาวะเลยให้พระอาจารย์แก้ให้
ทำไมถึงทำอย่างนั้น
ลองฟังไปด้วยกันนะคะ
เพราะว่ามันไม่รู้ตัวเองไงมันรู้ตัวเองไม่ได้รู้ร่างกายตัวเองไม่ได้มันไปรู้อย่างอื่นรู้สิ่งอื่น ทีนี้คุณพ่อเคยได้ยินเพราะแม่ครูบาอาจารย์บอกมันผุดขึ้นมาก็เลยใช้ไฟบุหรี่จี้ แผลแรกจี้ที่หัวกลางหัวนี่ เหมือนไฟธูปจี้นักบวชจีนนี่ มันก็เจ็บแต่มันก็ไปอีกพอจี้ที่ฝ่ามือมันก็เจ็บ ก็อยู่ได้นานหน่อย ทีนี้ตอนไปถีบก้อนหินตอนไปเตะก้อนหินก้อนหินล้มทับขามันถึงรู้ว่า แท้ที่จริงอ่ะเราถูกความคิดปรุงแต่งของเราเองหลอกเราเองไง ทีนี้ พอมันไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งมันก็รู้กับร่างกายเฉยๆนี่ ตัวจริงมันน่ะ ที่จะทำให้เรารู้ว่าอะไรคืออะไร ตรงนั้นถูกหลอกหมดโดยเฉพาะนามรูปอ่ะ ที่นามขันธ์อ่ะ มีความคิดปรุงแต่งเป็นเบื้องต้น
ลูกศิษย์ท่านโทรมา
มันเป็นอย่างนั้นพอ ต้นเหตุของการเกิดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็คิดนึกปรุงแต่งนั่นแหละ ให้เรากลับมาเริ่มต้นที่ร่างกายใหม่ รู้ที่ร่างกาย ระลึกรู้ที่ร่างกายว่ารู้ที่ร่างกาย รู้ที่ร่างกายว่าระลึกรู้ที่ร่างกายอยู่แค่นี้ อย่าเพิ่งไปกำหนดอะไรขึ้นมาเอาแค่รู้แค่นี้ก่อนแล้วสุดท้ายมันจะคืนเลยคืนเป็นปกติจิตปกติธาตุ เขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นของความปกติ กลับมาตรงนี้ก่อน ทุกข์มันไม่มี ทุกข์มันไม่มีอยู่จริง สุขมันก็ไม่มีอยู่จริง มันเป็นเมฆหมอกลอยมาเฉยๆ <coughs> มันเกิดจากการยึดมั่นถือมั่นเฉยๆ ผู้เข้าใจจริงน่ะ มันจะเห็นความจริงว่าทุกข์ไม่มีอยู่จริง สุขก็ไม่มีอยู่จริง เราทำความเข้าใจกลับเข้ามาเราจะเห็นแค่ รู้ ระลึกรู้รู้ กายก็กลายเป็นสิ่งถูกรู้แต่ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละผู้รู้กับสิ่งถูกรู้ โดยเฉพาะรู้กับกายกายกับรู้นี่แหละ แต่คิดนึกปรุงแต่งเนี่ยมาตรงนี้แล้วเราไม่ต้องทำอะไรอีกเลยอย่าไปทำอย่าไปคิดอย่าไปนึก อย่าไปปรุงอย่าไปแต่ง เพราะยิ่งปรุงยิ่งแต่งเราก็ยิ่งแย่ไง